สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกครับ มาดูลูกสำโรงหรือว่าฝักสำโรงแต่ว่ามันยังไม่แก่ครับ ยังอ่อนอยู่ ข้างในก็จะมีเม็ดถ้าเม็ดแก่แล้วก็จะสีดำ ในเม็ดนั้นก็จะมีจาวสีขาวกินได้ครับกินมันๆ อันนี้คือต้นสำโรงครับ ขึ้นมาจากซอกหิน สมัยก่อนก็จะ ลอกเอาเปลือกนะครับไปฟาดฟาดทำเชือกมัดของมัดอะไร เวลาเข้าป่าหาเชือกไม่ได้ อันนี้เป็น ลูกหรือว่าฝักของสำโรง เปลือกก็จะมีขนอ่อนๆที่มือก็จะ ระคายเคือง อันนี้เม็ดในก็ยังอ่อนอยู่ครับ สำโรงนี่ส่วนมากจะเป็น ถ้าต้นใหญ่ๆเขาจะเอา คือเป็นไม้เนื้ออ่อนสมัยก่อนเขาจะ ตัดโค่นต้นใหญ่ๆขนาด 2-3 คนโอบครับเอาไปทำไม้แบบเทปูนในงานก่อสร้างครับ แต่วันนี้ต้นเล็กครับ ถ้าเขาแก่เปลือกเขาจะออกสีแดง จากสีแดงก็ถ้าแก่เต็มที่ก็จะเป็นสีดำ แล้วจากนั้นเขาก็จะแตกอ้าเม็ดกระเด็นออกมาเอง ทีนี้ผมเขวี้ยงลงมาครับ เอาไม้เขวี้ยงลงมา เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างหรือว่ามันยังอ่อนอยู่ เม็ดเนี่ยถ้าแก่แล้วจะสีดำ ผ่าข้างในจะเป็นจาวคล้ายๆมะพร้าวครับ เคี้ยวมันๆแต่ถ้ากินมากก็จะ เขาว่าจะเมา ครับก็นำมาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ ชอบเรื่องราวของป่าไม้ต้นไม้เอามาฝากแบ่งปันกันให้ได้ดูได้ชมครับ ลูกสำโรง อันนี้เป็นรอยที่ไก่ป่ามาคุ้ยเขี่ย อันนี้ก็เป็นหัวของพืชอีกชนิดหนึ่ง พวกตุ่นชอบกินครับ แถวนี้เขาเรียกว่ามันแกวตุ่น มันจะอยู่ในพวกพืช แบบเถาไม้เลื้อยครับ จะเป็นไอ้พวก กวาวเครืออีกชนิดหนึ่งแต่ว่าเป็นชนิดเล็ก เดี๋ยวลองเอามีดมาผ่าดูแต่ว่าหัวมันเริ่มเบาๆแล้วมันเริ่มจะฝ่อแล้ว หัวมันฝ่อแล้วครับ มันแกวตุ่น ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ